ก็คือเรื่องของการเรียนรู้ เรื่องของการเรียนรู้เรื่องของข้อมูลเรื่องของทักษะ ไอ้พวกเนี้ยคุณคิดว่า ไปขอฟรีได้ไหม ไปขอเข้ากลุ่มเรียนคอร์สนั้นคอร์สนี้ฟรีได้ไหมไม่เขาไม่ให้คุณหรอก ขอเรียนปิดการขายได้ไหมขอเรียนยิง ad ได้ไหมกลุ่มหนึ่งแม่ง 2,000 3,000 5,000 10,000คุณไปดูในตลาดอยากเก่งอยากขายของเข้ากลุ่มนี้ 3,000 อยากยิง ad เข้ากลุ่มนี้ 3,000 โอ้เฉพาะเรียนแม่งต้องจ่ายเป็นแสนบาท เพราะว่าถ้าคุณไม่จ่ายคุณก็ไม่ฉลาดเพราะคุณไม่ฉลาดคุณแม่งก็ขายของไม่ได้ ซึ่งดอกบิดรู้ปัญหานี้ไหมรู้ เราทำยังไงก็จะหาคนเก่งๆมา train คุณให้มาสอนคุณให้ เข้าใจไหมครับซึ่งต้นทุนตรงนี้ คุณไม่ต้องจ่ายบริษัทจัดหามา เพื่อที่จะสอนคุณ get ไหมนี่คือปัญหาที่สองที่คุณนะครับ ไม่ต้องฟักเงิน โอ้กว่าคนคนหนึ่งจะเก่งต้องใช้เงินหลายแสนนะไม่ใช่ถูกๆนะ คอร์สปิดการขายแต่ละคอร์สบางทีผมไปเรียนมา 50,000 20,000 30,000 เนี่ยล่าสุดเพิ่งไปซื้อคอร์สเรียนวิธีเรียนแอปนะประมาณ30แอปที่จะทำให้บริษัทเติบโตขึ้นดีขึ้นผมก็จ่ายไป 6,000 กว่าบาท คือทุกอย่างไม่เป็นเงินหมดตอนนี้ ทีนี้ผมถามหน่อยแบบตาสีตาสาคนเพิ่งออกจากงานประจำหรือเด็กน้อยที่เพิ่งเรียนจบม.6 อยากจะหาเงินอยากจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่เอาเงินหมื่นจากไหนมาเรียนวะ ฮะ คุณลองคิดดูนะยกตัวอย่างเช่น นะเมื่อก่อนผมทำงานประจำ นะ เมื่อก่อนผมทำงานประจำ นะทำงาน ประจำ เงินเดือน 9,000 บาทคำถามคือคอร์สข้อหนึ่งแม่งปาไปแล้ว 3,000 โอ้โหกูคงจะเรียนหรอกนะ ค่าห้องแม่ง 2,000 ละ แม่แม่งขอ 2,000 ค่ากินอีก คนที่เงินเดือน 9,000 มันจะไปลืมตาอ้าปากได้ยังไงจริงไหมบางทีค่าใช้จ่ายคุณเนี่ย บางทีแม่งเดือนหนึ่งแม่งเหลือ 3,000 แล้วแม่งต้องประคองไปจนถึงสิ้นเดือนโอ้โหแล้วมึงจะต้องมาซื้อคอร์ส เรียนโอ้โหกว่าจะเก่งกี่แสนนะ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้คนใหม่เนี่ยไม่สามารถที่จะนะเริ่มต้นได้เพราะว่าแม่งต้องใช้เงินเรียนรู้เนี่ยเยอะ และในตลาดแม่งมีแต่คอร์สแพงๆทั้งนั้น ถามมารู้ไม่รู้นะ เพราะทีนี้ ในเมื่อเราเนี่ยมาจากเด็กบ้านนอกมาจากคนที่มันไม่มีอะไรวันนี้มีโอกาสก็อยากจะแบ่งปันเฮ้ยคุณไม่ต้องจ่ายค่าลงค่าเรียนคุณมาเรียนที่นี่มาฝึกเอามาเรียนเอา คุณเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้น นะครับนี่ก็คือต้นทุนที่มันแพงขึ้นมา มันไม่ใช่มีแค่ค่าสต็อกนะเว้ยค่าที่จะต้องพัฒนาตัวเองก็ต้องเสีย แต่คุณไม่ต้องมาจ่ายที่นี้ เรามี train ให้เรามีสอนให้ เข้าใจใช่ไหม นะครับเรื่องของ mindset เรื่องของวิธีคิด ในตลาดเขาก็ต้องคิดเงินคุณอีก คิดยังไงให้ประสบความสำเร็จพลังจักรวาลอะไรก็แล้วแต่ไอ้พวกนี้แม่งคิดเงินหมด นะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็คือไม่รู้นะ แต่ว่าผมก็พอรู้เรื่องพอทำเป็น นะไม่งั้นมันจะสร้างมาได้ไงนะจากเด็กไม่มีอะไรมาสร้างธุรกิจทุกวันนี้พอจะรู้บ้างแหละนะต้องทำอะไรยังไงบ้าง นะครับซึ่งผมก็มีตัวแทนนะมีตัวแทนนี่รายได้หลักล้านเนี่ยหลายคนสอนฟรีสอนอย่างเงี้ยสอนฟรีนะกล้าท้าเลยไอ้ใครที่บอกไม่เชื่อมาเชื่อมาผมกล้าท้าถ้าคุณแบบเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่แนะนำไปโอ้ชีวิตดีขึ้นหมดไม่มีทางชีวิตเหี้ย ไม่มีแต่คุณต้องเชื่อแบบ 100% คุณต้องปรับเปลี่ยนสันดานหรือนิสัยคุณนะถ้ายังยึดติดเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมยาก นะยากที่จะสำเร็จ โอเค นะครับทีนี้นะผมเนี่ยนะก็ลงทุนในระบบ นะลงทุนในระบบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าไม่มีระบบหรือไม่มีสาขาเนี่ยคุณจะทำได้แค่ขายตัวคนเดียว ขายปีกคนเดียว นะแล้วมันไม่รวย ลองนึกถึงเซเว่น ทำไมเซเว่นจะต้องมีหลายสาขาเพราะสาขาเดียวมันไม่รวย ทำไมอเมซอนต้องมีหลายสาขาเพราะสาขาเดียวมันไม่รวยนะคุณตื่นไปทำงานคนเดียวไม่ก็ไม่รวยเพราะว่าคุณทำงานแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นต้องมีระบบ support